Park the Bus วันนี้เราจะพาคุณไปดูความวุ่นวายในแดนกลางของอาร์เซนอลที่ดูเหมือนจะแก้แล้วแก้อีก แต่ก็ยังไม่มีใครมาแทนที่ของกรานิตชาก้าได้อย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่ไคฮาแวร์ต มิเกลเมริโน ดิแคลนไรซ์ไปจนถึงว่าที่รายต่อไปอย่างมาตินซูบิเมนดี้ใครกันแน่คือคำตอบในระบบของมิเกลอาร์เตต้า ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Park the Bus ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปเจอฟุตบอลในมุมที่ลึกกว่าการทำประตูทุกครั้งที่เปิดดู ความพยายามไม่รู้จบของมิเกลอาร์เตต้าในการแต่งมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลให้ลงตัว เคยสงสัยไหมครับว่ามิเกลอาร์เตต้าจินตนาการถึงมิดฟิลด์ในฝันของอาร์เซนอลว่าเป็นยังไง ถ้าย้อนไปในช่วงปลายปี 2022 นะครับ ตอนนั้นดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะลงล็อกพอดีแล้วนะ โทมัส ปาเตยืนคุมกลางลึก คอยแทงบอลทะลุช่องให้แนวรุก มาตินโอเดกาดอยู่ฝั่งขวา เล่นประสานงานร่วมกับเบนไวท์และบูกาโยซาก้าได้อย่างเนียนสุดๆ ส่วนฝั่งซ้ายคือกรานิตชาก้าที่บางทีก็ถ่างออกไปรับบอลเปิดบอลและสอดเข้ากรอบเขตโทษเพื่อไปจบสกอร์นะครับ ฤดูกาลล่าสุดมาตินโอเดกาดกับโทมัสปาเตยังอยู่ แต่ก็ไม่เปล่งประกายเท่าเดิมนะ ส่วนกรานิตชาก้านั้นย้ายออกไปตั้งแต่กรกฎาคม 2023 แล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมาอาร์เซนอลก็ยังหาคนมาเติมเต็มตำแหน่งของเขา แบบที่ทำให้ทีมลื่นไหลเหมือนเดิมไม่ได้สักทีนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายนี่แหละที่ยังหาคนมาต่อจิ๊กซอว์ไม่ลงตัวนะ และล่าสุดมีข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังเดินหน้าเจรจากับมาตินซูบิเมนดี้กองกลางจากเรอัลโซเซดัดเพื่อดึงตัวเข้ามาร่วมทีมในช่วงจบฤดูกาลนะครับคำถามคือคนนี้แหละใช่ไหมที่จะคืนความกลมกล่อมให้กับแดนกลางของอาร์เซนอลหรือสุดท้ายจะกลายเป็นแค่การเพิ่มนักเตะอีกคนที่ไม่ชัดเจนว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนกันแน่ ถ้ามองแค่ดีลของมาตินซูบีเมนดี้แบบแยกเดี่ยวๆนะครับไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลยเนี่ยมันน่าจะเรียกได้ว่าเป็นการเสริมทัพระดับ big deal เลยนะฮะเพราะนักเตะวัย 25 คนนี้ลงเล่นให้กับทั้งสโมสรและทีมชาติมากกว่า 200 นัดแล้ว แถมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วลิเวอร์พูลก็พยายามจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมแบบจริงจังซะด้วย ในนัดชิงชนะเลิศยูโรเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อนนะครับที่เจอกับสิงโตคำรามอังกฤษ เขาแสดงให้เห็นถึง sense ในการอ่านเกมที่เฉียบมากนะฮะทำให้เขาเก็บบอลได้ดี แถมยังจ่ายบอลแบบที่เข้ากับแนวทางของมิเกลอาร์เตต้าด้วยนะฮะที่เน้นคุมเกมแบบเบ็ดเสร็จอีกต่างหาก ยิ่งมองไปข้างหน้านะครับ โทมัส ปาเตที่อายุ 31 แล้ว กับจอร์จินโญ่ที่อายุ 33 ก็กำลังจะหมดสัญญาช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งคู่นะครับ ในส่วนของจอร์จินโญ่เนี่ยก็คือมีการ break contract แล้วนะครับ ก็คือย้ายไปอยู่อีกทีมหนึ่งแล้วนะ การได้มาตินซูบีเมนดี้มาในฐานะมิดฟิลด์คนใหม่นะครับมิดฟิลด์เบอร์ 6 เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบสำคัญถึง 2 เรื่องพร้อมกันเลยนะ ทั้งเรื่องของการช่วยประหยัดค่าเหนื่อย และทำให้อายุเฉลี่ยของตำแหน่งนี้ลดลงเพื่ออนาคตในระยะยาวของทีมด้วย ตอนนี้เป็นปีที่ 5 ของโปรเจกต์สร้างทีมภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าแล้วนะครับ การซื้อนักเตะของอาร์เซนอลในตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของดีลนี้คุ้มหรือเปล่าแบบโดดๆอีกต่อไปแล้วนะฮะ แต่มันจะถูกวัดด้วยหลายอย่าง เช่น นักเตะเล่นดีไหม ทีมดีขึ้นไหม และตำแหน่งที่เสริมมันใช่สิ่งที่ควรให้ความสำคัญที่สุดหรือเปล่า กรณีของมาร์ตินซูบิเมนดี้เองก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้หลายเสียงในทีมเห็นชัดว่าอาร์เซนอลยังขาดศูนย์หน้าตัวเป้าระดับ World Class มากกว่า ดังนั้นการเอามิดฟิลด์ตัวรับเพิ่มเข้ามา มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นโดยตรงไหมนะ ถ้าสมมุติว่าในซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลสามารถเซ็นได้ทั้งกองหน้าชั้นยอด และมาร์ตินซูบิเมนดี้เข้ามาพร้อมกัน การที่สโมสรยอมจ่ายราว 60 ล้านปอนด์เพื่อมิดฟิลด์ตัวรับชาวสเปน ก็เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่าดีแคนไรซ์ที่ทีมเพิ่งจ่าย 110 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมาเมื่อ 18 เดือนก่อนนั้น อาจไม่ได้ถูกวางไว้เป็นเบอร์ 6 อีกต่อไป แต่เป็นมิดฟิลด์หมายเลข 8 แทน เรื่องตำแหน่งของดีแคนไรซ์นี่แหละที่กลายเป็นหัวใจของการเสริมทัพของอาร์เซนอลในช่วงหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ซื้อไคฮาแวร์ตซ์การสนใจมิเกลเมริโนหรือแม้แต่ตอนนี้กับมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับ ทุกอย่างล้วนวกกลับมาที่คำถามเดิมว่าดีแคนไรซ์ควรยืนที่ตรงไหน ตอนที่มิเกลอาร์เตต้าพยายามโน้มน้าวให้ดีแคนไรซ์ย้ายมาร่วมทีมนะครับ เขาขายไอเดียว่าดีแคนไรซ์จะได้เป็นเบอร์ 6 ตัวหลัก กับมาร์ตินโอเดการ์ดยืนอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งแผนจะเปลี่ยนฮาแวร์ตซ์ให้เป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเขามั่นใจว่าดีแคนไรซ์มีสไตล์การเล่นที่ครอบคลุมพื้นที่ด้านหลังได้ดีพอนะฮะดีแคนไรซ์เนี่ยอาจจะมีฤดูกาลเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลก็จริง แต่เชื่อไหมว่าเกมแรกที่เขาลงเล่นเป็นตัวจริง กลับไม่ใช่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์ 6 แบบที่หลายคนคาดไว้นะครับ เขาถูกวางให้เล่นสูงขึ้นเล็กน้อยในเกม Community Shield โดยยืนเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายแทน ซึ่งตอนนั้นหลายคนก็ตีความว่าอาร์เตต้าคงอยากใช้พลังในการ press ของไรซ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเวลาที่เจอกับทีมใหญ่ๆ ที่ครองบอลใส่อาร์เซนอลได้บ้างนะฮะ แต่สุดท้ายพอโทมัสปาเตหายเจ็บกลับมาในช่วงท้ายฤดูกาลดีแคนไรซ์ก็ยังได้เล่นตำแหน่งในบทบาทนั้นอยู่ดีนะครับในเบอร์ 8 นะฮะ ยาวไปจนถึง 6 เกมสุดท้ายของซีซั่นนั้นเลยด้วยซ้ำนะ แล้วเมื่อปีก่อนเนี่ยอาร์เตต้าก็เปลี่ยนแผนอีกครั้งหนึ่งด้วยการเลิกใช้ไคฮาแวร์ตซ์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย แล้วดันไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเต็มตัวนะครับ ผลคือช่องว่างของตำแหน่งกรานิตชาก้าในแดนกลางก็โผล่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งซัมเมอร์ที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะ ที่ทีมยังหาคนมาอุดตำแหน่งนี้ของกรานิตชาก้าไม่สำเร็จ พอถึงช่วงเปิดตลาดเดือนมิถุนายนนะครับ ทีมงานอาร์เซนอลก็ต้องมานั่งถกกันอีกรอบว่าเราจะเอายังไงกันดี จะให้ดีแคนไรซ์มายืนฝั่งซ้ายแบบถาวร แล้วไปหาตัวรับเบอร์ 6 มาเพิ่มดีไหม หรือจะดึงดีแคนไรซ์กลับมายืนตัวรับเหมือนเดิม แล้วหาเบอร์ 8 คนใหม่มาแทน จริงๆ แล้วเนี่ยมาร์ตินซูบิเมนดี้คือเป้าหมายลำดับแรกๆของทีมมาตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ตอนนั้นน่ะเจ้าตัวยังไม่อยากทิ้งเรอัลโซเซดัดทีมที่เขารักตั้งแต่ยังเด็กนะฮะ ส่วนมิเกลเมริโนเพื่อนร่วมทีมชาติสเปนที่อายุมากกว่า 3 ปี กลับมีทีท่าที่จะเปิดรับการย้ายทีมมากกว่า นั่นเลยทำให้หลายคนคิดว่าดีลมิเกลเมริโนนี่แหละคือคำตอบของคำถามว่าดีแคนไรซ์ควรยืนตรงไหน และเขาจะกลับไปเล่นในแนวลึกเหมือนเดิมแน่ๆ แต่ผ่านมาแล้ว 6 เดือนเล่นไปแล้ว 31 นัดในซีซั่นนี้คำถามนั้นกลับยิ่งชัดกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะอาร์เซนอลจะดึงมาร์ตินซูบิเมนดี้มาจริง มันจะกลายเป็นว่าทีมมีนักเตะ 3 คนที่สามารถเล่นเบอร์ 8 ได้ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยถนัดยืนลึกมากกว่า และสุดท้ายก็ยังไม่มีใครมาแทนกรานิตชาก้าในแบบที่เป็นเบอร์ 8 โดยธรรมชาติได้อยู่ดี ทั้งที่ตอนนั้นอาร์เตต้าเองก็เป็นคนดัดชาก้าจากตัวรับให้มาเล่นแบบนี้เองกับมือนะครับแม้ช่วงหลังมิเกลอาร์เตต้าจะชอบซื้อนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งแต่สุดท้ายดีแคนไรซ์ที่ควรจะเป็นเหมือนเสมือนพวงมาลัยในการขับเคลื่อนทีมนะครับเป็นคนที่ควบคุมทิศทางแดนกลางกลับกลายเป็นเหมือนชิ้นส่วนลอยๆที่หาที่ลงไม่ได้แบบถาวรนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 8 หรือเบอร์ 6 นะครับ ทั้งฮาแวร์ตซ์และเมริโน่ก็ถูกดึงเข้ามาเพราะมองว่าพวกเขาน่าจะเติมเต็มบทบาทมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายที่ทีมขาดไปได้นะฮะแต่ถ้าดึงซูบีเมนดี้มาเพิ่มอีกคนแล้วใช้เขาเป็นตัวหลักในแดนกลางมันก็จะเหมือนกับเป็นการล้างกระดาน2ดีลก่อนหน้าเลยนะฮะกลายเป็นว่าอาร์เซนอลลงทุนไปเยอะกับ2คนนี้แต่สุดท้ายก็ต้องหาตำแหน่งใหม่ให้ทั้งคู่นะครับยิ่งถ้าทีมมีศูนย์หน้าคนใหม่มายึดตำแหน่งของไคฮาแวร์ตซ์ไปอีกฮาแวร์ตซ์ก็จะไม่มีที่ยืนที่ชัดเจนแล้วนะส่วนเมริโน่เองก็พยายามหาตำแหน่งบทบาทในทีมอยู่เช่นกันหลายคนอาจคาดหวังว่าอีธาน เอ็นวาเนลี่ดาวรุ่งที่เริ่มมีโอกาสลงเล่นทีมชุดใหญ่ในซีซั่นนี้อาจจะมีโอกาสขยับมาเล่นบทบาทนั้นแทนก็ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ็นวาเนลี่เหมือนจะได้ออกสตาร์ทในเป็นปีกขวามากกว่านะครับแต่เงาของกรานิตชาก้าสุดท้ายก็ยังปกคลุมอยู่เหนือตำแหน่งนี้เสมอนะฮะเมริโน่เองดูจะเป็นนักเตะที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเบอร์ 8 กับเบอร์ 6 นะครับตามแบบฉบับในฝันของมิเกลอาร์เตต้าเลยแต่นั่นแหละพอเล่นจริงแล้วเนี่ยมันทำให้เขายังไม่เด่นชัดในบทบาทใดบทบาทหนึ่งและพยายามหาทางสร้าง Impact กับทีมอยู่นะครับแล้วด้วยซ้ำเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเล่นกองหน้าได้ดีเฉยเลยนะแม้การได้เพื่อนเก่าอย่างมาตินซูบีเมนดี้มาร่วมทีมอาจจะทำให้เขารู้สึกมั่นใจขึ้นนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าการออกสตาร์ทของเขาในอังกฤษยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่โดยเฉพาะหลังจากที่ดันมาเจ็บหัวไหล่แตกตั้งแต่การซ้อมครั้งแรกกับทีมเลยนะครับหลังจากที่มิเกลเมริโน่เจ็บตั้งแต่การซ้อมครั้งแรกเนี่ยดิแคนไรซ์ก็ต้องมารับหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายต่อเนื่องยาวนานเลยนะฮะและตลอด 12 เกมที่เมริโน่ได้ลงตัวจริงเขาก็ยังไม่สามารถแสดงอะไรได้มากพอที่จะดึงไรซ์ออกจากตำแหน่งนี้ได้เลยนะ ถ้าไม่นับช่วง 8 นัดที่อาร์เตต้าเปลี่ยนระบบไปใช้มิดฟิลด์2คนเพราะโอเดกาเจ็บข้อเท้าเนี่ยไรซ์ก็เล่นบทบาทนี้มาแล้วถึง 12 จาก 15 นัดที่เขาได้ออกสตาร์ทในระบบมิดฟิลด์3คนนะครับ หลายคนรู้กันดีว่าดีแคนไรซ์เองก็อยากเล่นเป็นตัวรับเบอร์ 6 มากกว่าแต่เขาก็ยอมรับว่าสามารถเล่นบทบาทอื่นได้บ้างก็สนุกดีเหมือนกันนะเพราะตอนอยู่เวสต์แฮมเขามักจะโดนจำกัดบทบาทในเรื่องของการครองบอลเนื่องจากทีมเน้นเกมรับสวนกลับมากกว่านะครับ บางกระแสบอกว่าพอดีแคนไรซ์ได้เล่นเป็นเบอร์ 8 เนี่ยเขามักจะโชว์ศักยภาพในการลากบอลขึ้นหน้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็มีไฮไลท์สวยๆให้เห็นหลายครั้งแต่สถิติตัวเลขจากออปต้าเนี่ยกลับสวนทางนิดหน่อยเพราะค่าเฉลี่ยในการพาบอลต่อ 90 นาทีของเขาลดลงจาก 48.4 ครั้งในซีซั่นที่แล้วเหลือเพียงแค่ 35.8 ครั้งในซีซั่นนี้เท่านั้นนะฮะยิ่งถ้าแยกชัดๆตามตำแหน่งยิ่งเห็นชัดเจนเลยนะครับตอนเล่นเป็นเบอร์ 6 เมื่อปีก่อนเขาพาบอลขึ้นหน้าเฉลี่ย 54.1 ครั้งต่อเกมแต่พอมาเป็นเบอร์ 8 ในปีนี้ตัวเลขเหลือเพียง 27.1 เท่านั้นเองนะครับคำถามที่ตามมาก็คือทั้งดิแคนไรซ์และมิเกลเมริโน พอขยับขึ้นมาเล่นสูงๆแล้ว พวกเขาจะสร้างสรรค์เกมหรือมีความอันตรายได้มากพอไหมในพื้นที่สุดท้าย โดยเฉพาะในทีมที่ยังไม่มีศูนย์หน้าที่ยิงกระจายระดับ 20-30 ประตูต่อฤดูกาลนะมิเกล อาร์เตต้าเคยพูดไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนว่าเรามีความไม่แน่นอนในตำแหน่งนี้มาตลอดหลายปีนะครับ การจะหาความนิ่ง หาเคมีร่วมระหว่างนักเตะในพื้นที่นี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก สิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเรามองจากชาก้า ฮาแวร์ตซ์ เมริโนไปจนถึงไรซ์ สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันก็คือรูปร่างสูงใหญ่ แข็งแกร่ง สู้กลางสนามได้ดี และสามารถเข้ากรอบเขตโทษได้ ดูเหมือนว่าอาร์เตต้ากำลังมองหานักเตะที่ครบเครื่องแบบนั้นมาเติมในตำแหน่งเดียวกันนะครับ แต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ที่สุดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คืออาร์เซนอลกำลังมีความขัดแย้งนิดหน่อยเกี่ยวกับสไตล์การเล่น และการหาจุดลงตัวในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ ยังเห็นได้ชัดระหว่าง2ฝั่งของสนามนะ ฝั่งขวามีความซับซ้อนละเอียดเชื่อมกันด้วยรูปแบบชัดเจนจากบูกาโยชาก้า มาร์ตินโอเดกาดและเบนไวท์หรือว่าจูเลียนทิมเบอร์นะครับ แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยถูกออกแบบให้เล่นกันแบบตรงไปตรงมา ใช้พละกำลังบุกเข้าใส่พื้นที่เสาไกล โดยเฉพาะตอนบุกแบบโถมในจังหวะเตะมุมจากฝั่งขวาที่มักจะปั่นโค้งเข้าไปนะฮะ ดีแคนไลซ์สามารถพาบอลพุ่งขึ้นหน้าได้แบบที่มีไม่กี่คนในทีมเท่านั้นที่ทำได้นะ แต่มันก็ไม่ใช่ธรรมชาติของเขาเลยนะ ในการที่รับบอลจากตรงกลางในที่ตำแหน่งสูงนะครับ แล้วก็ควบเข้ากรอบเขตโทษจากทางด้านข้าง เพราะก่อนย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยเขาไม่เคยเล่นในตำแหน่งแบบนี้มาก่อนเลยนะต้องโชคดีว่าดีแคนไลซ์เป็นนักเตะที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เลยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเนาะ พอได้มาเป็น NO8 ฝั่งซ้ายในตำแหน่งนี้เนี่ย แม้จะเล่นได้ดีมากๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ถนัดสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าสุดท้ายดีลของมาร์ตินซูบิเมนดี้จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เติมแดนกลางของอาร์เซนอลให้สมบูรณ์แบบจริงๆ มันก็คงจะเป็นบทสรุปของการเดินทางที่อ้อมและซับซ้อนมากทีเดียวนะครับ กว่าที่อาร์เซนอลจะหาคำตอบในแดนกลางของเขาเจอจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าการเติมมาร์ตินซูบิเมนดี้มาเนี่ยจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอได้มาร์ตินซูบิเมนดี้มาเนี่ยคิดว่าดีแคนไลซ์คงได้เล่น number 8 ฝั่งซ้ายถาวรแล้วล่ะครับ คิดว่าไม่น่าจะเอาซูบิเมนดี้ไปเล่นเนาะเพราะซูบิเมนดี้มีความเป็นตัวคุมจังหวะมากกว่า แต่ไลซ์น่าจะ adapt ให้สามารถทะลุทะลวงได้ดีกว่านั่นเองนะครับขอบคุณที่ตามคอนเทนต์ของเรานะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ